สวัสดีค่ะ วันนี้สิเบิ่งมาเบิ่งไอ้วิธีการแพ็คแหนแดงนะคะ วิธีการแพ็คแหนแดง วันนี้จะแพ็คส่ง จะแพ็คส่งลูกค้า ประเภท เป็นขีดนะคะที่อ่า ที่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 ลูกค้า เอาเท่าไหร่นะ ร้อยกรัมห้าสิบบาทนะจ๊ะร้อยกรัมห้าสิบบาทร้อยกรัมห้าสิบบาทนี้พร้อมค่าส่งนะคะ พร้อมค่าส่งก็คือเป็นราคาแบ่งปันนะคะ อุปกรณ์ของเราค่ะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกล่องแบบนี้นะคะ มีกล่องแบบนี้ อ่า มีกล่อง นะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรอ่า มีกรรไกรแล้วก็จะมีตาชั่งนะคะ มีตาชั่ง แล้วก็จะมีถุง ถุงที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นถุงแบบนี้ อ่า ถุงแบบนี้แล้วก็จะมียางนะคะ มียาง เสร็จแล้ว ก็จะมีหลอด หลอดเอามาทำในเรื่องของการปรับ รูระบายอากาศ เวลาที่เราแพ็คไปนะคะ เราก็จะมีเทปใส เทปใส อ่ะ ก็จะมีสกอตเทปแบบนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะมีแหนแดง แหนแดงที่ตักขึ้นไว้เนาะ โอเค มา อันดับแรกนะคะ เราต้องเตรียมกล่องก่อน อันนี้จะเป็นกล่องขนาดศูนย์ เบอร์ศูนย์นะคะ ก็พับลงแบบนี้ พับลงแบบนี้ อืม อ่า เรามาเริ่มก่อนนะคะ ติดเข้าไปนะคะ แนะนำให้เป็น อ่า เทปใสจะจะดี นะคะ เทปใส เพราะว่าเวลาเราติดที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่ทับ มันจะ มันจะไม่ทับนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดี มื้อนี้มาอยู่สวนแหนแดงนะคะ เครือข่ายอยู่ที่อุดร นะคะ เพราะว่า อ่ามามามาแบ่งปันนะคะสำหรับกลุ่มที่เลี้ยงเนาะตอนนี้ยังมีคนเข้ากลุ่มไม่เยอะนะคะเดี๋ยวก็ โอกาสต่อไปเนาะก็จะเป็นคน คนมาเข้ากลุ่มเยอะ สวัสดีน้องเหน่งนะคะสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อนด้วยนะจ๊ะเนี่ยค่ะมาดูวิธีการแพ็คแหนแดง ทำอันนี้ไม่ตรงมันก็เลยจะ นี่นะคะอันนี้เป็นกล่องเล็กนะคะอันนี้พอดีมีลูกค้าสั่ง อ่าขนาด ขนาด ร้อยกรัมนะคะร้อยกรัมเราแจกฟรีแต่ว่าให้ลูกค้าจ่ายค่าส่งเองนะคะห้าสิบบาทห้าสิบบาทนี้ก็จะมีรวมทั้งอุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์กล่องแบบนี้นะคะ อุปกรณ์กล่องที่เราใช้ อ่าเราก็จะมีคัตเตอร์ค่ะคัตเตอร์นี้นะคะ อ่าแล้วเราก็จะเจาะนะจ๊ะ เราก็จะเจาะแบบนี้เพื่อเป็นอ่าเพื่อที่จะเป็นรูระบายอากาศนะคะให้น้องแหนแดง เจาะแบบนี้นะคะ
อ๋อ ก็สิฮอดนั่นว่ามันมีทางลงทางความมัน
เราจะเจาะแบบนี้นะคะ อ่า
เออ
ก็จะเป็นรูแบบนี้
อืม
เราจะเจาะทั้งหมดอยู่สี่ด้าน
หลานหลานหลานกำลังสิมา
เดี๋ยวมีน้องกินมานำบ่
มีแนวกินมานำบ่ว่าซั่น
สวัสดีค่ะ
เพิ่นชวนกินข้าวอยู่ กินแล้ว เดี๋ยวนี้เราฮอดอันน้ำพองเลยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวสิไปสิเมียอีกจักหน่อย
อันผู้นี้สิเมือขอนแก่นแต่มันสิค่ำผู้หญิงผู้เดียว อ่าโอเคโอเคนี่ล่ะสิฝากผู้นี้ล่ะเนี่ยตอนนั้น
จ้า อ๋อจ้าจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนั้น
เจ้าก็บอกไปตัวว่าข่อยเป็นดาราว่าจั่งซี้ก็บอกไป
สิฝากเล่านี่ล่ะมื้อที่ว่าแกมา เดี๋ยวแกมายกไม้มาให้พี่นี่ว่า โอ้ โอ้
<laughs> ชาร์จแบตเด้อยืมเด้อแบตเจ้าสิหมดไป นี่นะคะเราก็จะเจาะทั้งหมดอยู่สี่ด้านด้วยกันอ่า อ่ะแพ็คแหนแดงนี่ว่ามันเฮ็ดแบบจับซุปปุ๊บเราได้เลยเด้พี่น้อง ต้องใส่ใจแล้วก็ให้รายละเอียดนิดนึงนะคะแหนแดงเนี่ยเพราะว่า เขาต้องให้ถึงมือลูกค้าแบบให้มันสดที่สุดถ้าแต่ถ้าผู้ใดที่มาซื้อจากเหมียวนะคะแล้วก็มีการเน่าการเสียเนี่ยก็สิเคลมให้ฟรีๆนะคะ แล้วก็ของเหมียวจะมีโบชัว อ่า จะมีโบชัวนะคะ จะใส่แบบนี้ให้ไป เนาะ โอเคจ้า มีลูกค้า มีลูกค้าสี่ท่านนะคะ นะ ก็ วันนี้มีสี่ท่าน อ่า ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย เราจะใช้กล่องใหม่นะคะ กล่องใหม่ นี่ แล้วก็ต่อไป เข้ากับสีเอาใส่ถุงได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยว ลืมเอาถุงที่ติดสติกเกอร์แล้วใส่รถมา อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์เมิดแล้ว สติกเกอร์เมิดโอ้ยนอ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 
แดงลงมา
สติกเกอร์เหลืออันเดียว อันสิปิ้นไม่ก็สิเสียเวลาโดนเติบอยู่ ก็สิแบบว่าเบี้ยวๆจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามันบ่ได้ผ่าน คิว ซี นะคะ ผลิตแล้วติดเลย นี่ ถุงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทางร้าน แล้วเราก็สิหาแนวห้อง หาแนวห้องบ่หาที่ซับน้ำให้แหนแดง บ่ได้เอามานำ ก้อนชี อ๋อ นี่ไง นี่นะคะ เพราะว่ามันเป็นถุงเล็ก ปกติแล้วพี่จะใช้แผงไข่ นี่ก็สิพับแบบนี้นะคะ อันนี้มันถุงหน่อย นี่แล้วก็เอาลงแบบนี้ เอาลงแบบนี้ค่ะ นี่ก็สิเป็นแบบนี้ บาดนี้เขาก็สิเอาแหนแดงใส่ได้ป่ะเนี่ย เบิ่งแหนแดงเขา นี่ โตใหญ่วะโอ้เฮียเฮีย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ก่อนนี่ แต่ก่อนนี่เห็นแต่กระตาสาธิตสินค้าเนาะ เป็นบริษัท เอ วันที่นี่ ก็มีกระตาอยู่เด้แห่งไส้แนวอื่นบ่นี่ ก็คือ ทำอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ต้องไปลงทุนหลายนะคะ ใส่อันที่เจ้าของมีอยู่แล้วเนี่ยล่ะ เฮ็ดให้มันเป็นประโยชน์ อ่า นี่มันก็สิได้แบบนี้ได้ป่ะนี่ แล้วก็อันนี้เป็นตาชั่งนะคะ ตาชั่งอันนี้ไม่แพง แต่ว่ามันสำหรับ อ่า กิโลที่บ่หนักอ่ะ ร้อยกว่าบาทซื้อมา น่าจะใช้ได้ พุ่นละ ตราบนานนิรันดร์ตลอดกาลและนานเทิน <laughs> อ่า อันนี้คือหนึ่งถุงค่ะ แล้วก็เราจะเจาะรูให้น้องนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นหลอด เป็นหลอดแบบนี้นะคะ หลอดแบบนี้ ซื้อได้นี่เขาก็สิตัดแบบนี้ หาซื้อได้ทั่วไปเนาะ น้ำตลาด หรือว่า ไปขอเขาเจ้าก็ได้ <laughs> ร้านขายชากาแฟแต่ว่าอันทางนี้บ่ได้ขอดอกค่ะซื้อเอา <laughs> อ่า นะเขาก็สิเฮ็ดหู้แบบนี้ เฮ็ดหู้แบบนี้ให้น้อง แล้วก็เอาหลอดแบบนี้พันเข้าไป เออ พันเข้าไปแบบนี้นะคะ ให้เพิ่นได้มีอากาศหายใจ เพราะว่าเพิ่นสิเข้าไปในอยู่ในกล่อง แล้วก็ อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองคืน จักหยังสิทับเพิ่นแน่บาดนี้ เราก็ต้องเซฟบ่ให้เพิ่นแตกบ่ให้เพิ่นตายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ code คิว อาร์ code การสั่งซื้อหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะ เราก็จะใส่เป็นโบชัวเข้าไป โบชัวก็ต้องใส่แบบที่มันกันน้ำนะคะ เผื่อว่า มันมีน้ำมีอะไรเล็ดลอดเข้ามาเนาะ นี่นะคะ ภายในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ แล้ว แล้วเราก็จะเอาหม่องที่ไส้หลอดเนี่ยค่ะ เป็นหู้แบบนี้ให้น้องได้หายใจ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วบาดนี้ ที่อยู่ ปกติเราจะใช้เครื่องปริ้นสติกเกอร์นะคะ มื้อนี้เอามาอยู่มันต้องตั้งค่าโดน <laughs> อืม อุปกรณ์ข่อยหลายหลายเด้ เป็นคนที่แบบว่าสิไปไสมาไสต้องพกอิหยังซุอย่างนะคะ นี่ แล้วเราก็ติดที่อยู่ผู้ส่งนะจ๊ะ อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ซื้อจากแฟลช เพราะว่า พี่ส่งขนส่งแฟลชนะคะ แล้วมันกันน้ำได้เด้ ไผเฮ็ดน้ำลายย่อยใส่ <laughs> พนักงานเฮ็ดน้ำลายย่อยใส่จั่งซี้นะคะ ก็มันก็บ่ลบ เนาะ เฮาเทียน <laughs> เฮาเทียนเช็คของไปน้ำลายเหนียใส่ของเฮาเนาะ เออ ก็ต้องคิดกันไว้แบบนี้ อ่า อันนี้คือเสร็จหนึ่งเจ้านะจ๊ะ ก็เหลือกรอกที่อยู่ กรอกที่อยู่ผู้รับนะคะ โอเค เสร็จแล้วหนึ่งเจ้า อ่า สติกเกอร์จะไม่ได้แปะอีกสามคน โอ้เนาะ
เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวร้านสิ รู้ว่าเฮ็ดให้พี่น้องกัน
ฮะ ร้านเจ้าคือหลายแท้
โอ้ตระกูลใหญ่นะตระกูลเบิดบ้านเลย
จ้ะ
แดง มาพี่
เอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เหมียวนั่นแตง
จ้า
แกบ่รู้ว่าไผเป็นพี่เป็นน้องกันถามอายุใส่กันว่า
โอ้ เกิดสอง
เหมียวสะ
หนึ่งหก
เจ็ดค่ะ
โอ
เหมียวเหมียวสามสิบเจ็ดแตงเป็นพี่บ่
้ สองเจ็ด หนึ่งหกเป็นสิบปี
โอ้ปาด ไกลกันตัวนี้
จ้าเจ้าว่าหนาแห้งเฒ่า
โอ้ยมันตามอายุ
อายุ เฮ็ดงานหลายหนา
บ่หยังเหมียว
หนาก็เลยไปก่อนจ้า
แตงแตง
มันตามอายุยิ่งแห้งบ่เคยได้บำรุงซะ
แตงก็ได้เอิ้นป้าคือเอาล่ะ เกิดรุ่นเป็นป้าเนาะ
บ่เคยได้บำรุงนะ กระเฒ่ากระแก่ไปตามกาลเวลา
แล้วมึงดูขายขีดเดียว ขายเรื่องก็หายอีกด้วยแต่
ขีดขีดหนึ่งนี่ขายจั่งใดจ้ะ
ห้าสิบบาทจ้า
ลงทุนมาจากขอนแก่นมาแวะขาย
อ๋อเห็นเห็นเพิ่นเฮ็ดอัน แพ็คครึ่งโลหั่นแหม
บ่เครื่องแล้วนี่
เจ็ดเก้าน่ะ
ขีดเดียวเลยเออแต่สั่งมีได้เหมียว
ตาสั่งหนูเอามาอยู่
โอ้เพิ่นใส่ถุงประมาณเลย
โอ้ว้าตัวนี้สั่งส่วนตัว
ตาสั่งก็เอามาจ้า นะคะเดี๋ยวก็จะแถมให้นะคะ
ได้อยู่ติ ส่ำนี้ก็ได้ขีดแล้วบ่
นี่ยังไหลอยู่บ่ครับ
จ้า
อ่าเพิ่นไหลสดขายทันที
เอออืม
นี่
สิพาไปเบิ่งผ้าว่าร้านแตงมันบ่ไปมันฟ้าว อากาศหน้าพุ่นล่ะหยุดงาน
ขีดกว่าบ่ได้ติดสติกเกอร์เลย
เหมียว
สติกเกอร์มาบ่ทัน
เหมียว
จ้า
แตงก็เปิดร้านผ้าเด้ทั้ง
โอ้ เจ้ร้านค่ะตัวจ้ะน่ะ
อ๋อใส่ให้มันมีอากาศติ
แม่นค่ะ
อ๋อ
บ่ให้เพิ่นตาย
น้ำท่วมเท่าใดมันเป่งอยู่เท่านี้
เอาฝนตกแรงก็ดอเนาะ
เออท่วมเลยผักก็ท่วม
แก้มถามว่าเป็นเป็นตามีฝนอีกบ่บ่ส่ำนี้ล่ะเพิ่นโทรถามมื้อวานแห้งเนาะ
เดี๋ยวมันนัดกินข้าวอยู่มันมาฮอดอั่น ลำพองบ่เดี๋ยวนี้
บ่มีฝนแห้งมันบ่หนาวซั่นเด้
นี่เสร็จแล้วเจ้าที่สอง
คิดว่าแต่ก่อนอ่าอ่าพายุคมกระสุมันก็มาบ่ฮอดเราอะเนาะมันมาเทื่อใดก็พอ
จ้า
โอ้ท่วมเบิดนี่ได้มาเป่งคู่มูลเบิดเลยนั่นนี่
ปรอยๆน่ะ โอ้ยหมาเรานี่มาฮอดแรงเด้
คู่ผักมูล
มันบ่ท่วมสิไปไสแล้ว
ท่วมมันนี่เลยได้เป่งออกเลยท่วมเลยนี่ท่วมเลยครับ
ว่าอยู่แต่นั้นเพิ่นลองไปเอิ่นบ้านอยู่
เขาแมวมาว่าตอนไหนวะ
แม่เขาสิออก
บ่
เขาสิออก
ยามบ่ได้หยังจักอย่างอยู่หั่น บอกเอาบ่ฮู้กันพันนั่น นั่นมาพันนี้
ของหนูก็มีเด้แขกดำศรีสะเกษเด้
บ่ โอ้อยากได้อยู่เอามาไหม
เอา มันมันเกิดบ่นี่เพาะบ่นี่ บ่ได้เอาถุงมาใส่
ได้หลายที่สุดเพราะว่าอยู่นี่ปลูกได้เบิด
เอา เดี๋ยว
อืม
อยู่สำนักงานมีขาย
เอายังสิขายให้เราอยู่เอามาทำไมตัวก็เอาในไปขายตัวตัวเนาะ
มันได้สามต้น
มันได้เกิด
โตมันสิเขาสิเฮ็ดอันเพาะสามต้นแหมเอ้ยบ่แม่นสามต้น สามเออสามต้นแม่นแม่นสามต้นต่อถุง
สามเม็ด สามเม็ดต่อถุงหนึ่ง สามเม็ดต่อถุง
ค่ะ จ้าสามต้นต่อถุงอัน
โอ้มันเป็นต้นแล้ว
ห้าบาทจ้าแม่นแล้วการเพิ่นสิแยกเพศผู้เพศเมียแล้วก็เพศกระเทย
โอ้ย มันต้องมีดอกก่อนค่อยรู้อันมื้อนั้นอย่ามาเถียง
จ้า แล้วมาที่นี่ ก็สิให้เรามาแยกเอาจั่งซี้แหมจ้าว่า สิเอาอัน
โอ้ถุงหนึ่งมีสามต้น
จ้าสิเอาอันอิหยังไว้
เกิดมันนั่นเพศเมียเพศกระเทยทั้งสามซึ่งมันได้ผล
จ้าก็ได้
เราก็ต้องตัดใจเอาขาทิ่ม
แม่น
ต้นเดียว
ถือว่าเออเข้าใจตรงกันอยู่ เอาต้นเดียว อ่าแม่ค้ามาไลฟ์สดฮอดสวนเนี่ยแต่งไง ชวนไปเบิ่งผาก็บ่ไป
ข่อยบ่เอาแหนแดงเนาะ
ต้องเลย
เอ้ย
นี่เด้อ่างเหรออยู่อ่าง
จ้า
อ่าง
อ่างนั่นอ่างน่ะเห็นบ่นั่นน่ะแค่เลี้ยงใส่นั่นน่ะเห็นบ่
ป๊าดคืองามแท้
เอ้า
ขึ้นไว้คือหยังนี่เด้อ
มีแต่คนงามๆเลี้ยงเนาะ
โอ้ย
บ่มีคนขี้ร้ายเลี้ยงมันก็งามตั่วเนาะ
ของหนูคือขี้ร้ายก็
ใส่ปุ๋ยมันตัวมันขึ้นไว
มันเพิ่นนอนลงคือของอ้ายตอนนั้นตอนเอามาทีแรกเห็นบ่ข้างบ้าน
นอนลง ก็เลยได้มาเอาไปขอไปจ้าขอไป
อ๋อมันเน่าบ่
มันตายเบิดเด้
ลงใหม่ จ้า
อืม
มันกินแล้วก็ยุบ
อ๋อนี่เจาะกล้องพร้อมมันจะต้องเจาะกล้องนำนะ
จ้าขอกล้อง
โอ้ยจริงๆบ่เจาะก็ได้ดอกเอิ้นเฮ็ดยากเฮ็ดให้มันมีมูลค่าซื่อ
อย่าปากอย่าปากคนสิรู้
อะไรอยู่อะ
บ่แม่นค่ะห่าเที่ยอั่น มันสั่วสิไปฮอดจั่งซี้แหมเราก็ต้องเผื่อเผื่อไว้
หมู่ ผู้เฮ็ดงานเทศบาลออกมาเบิ่งเขากินเบียร์อยู่นี่เต็ม
โอ้
มือวางอยู่
ออก ออกกัน
คนมา
เขา
กะ
เห็นก็
สิกิน
นำ
เลยว่าสิว่าหนูกินเนาะหนูอยู่อั่น
กับไผ เออ
เฮ็ดบาปหนูเนาะโอ้ยเอาไปเมียน
บ่แม่นหมู่พวก
บ่แม่นห่าเที่ยมีคนมาพ้อป๊าด
ก็หมู่ มาก็แฮ่งดีตั่วเนาะมันสิเป็นหยัง แฮ่งสิดังตั่ว
โอ้ยอันคนบ่รู้อีโหน่อี
อืม
นี่ล่ะเลยสิถูกยิงบ่รู้ตัว
สัน
โอ้ยเนาะ
สันนั่นปู่วิลาน่ะ
เจ้า เอาไปเมียน
อยู่นี่อยู่ซั่นบ่
ไปแล้วมันก็กินนี่เด้กินกับ
บ่แม่น บ่แม่นว่าเราเฮ็ดงานอยู่ไสสบาย
มันก็อยู่อั่นกองสร้างเทศบาลนี่เด้
สัน
สันชมพูนิมิตรผัวนางวาดน่ะแหมวาดปู่วิลาน่ะแหม
อ๋อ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  ก็นึกว่ามันลูกชาย
แล้วก็ทิดจวบน่ะมาสองคน
นี่
โอ้
โอ้ขอตัวเด้อครับพุ่นเด้เพิ่นเลยหนีหั้นเด้
เอาหน้าว่า
ใส่ปลาบะนี่ปลาเจ้า
ป้า อันในสาต่างหากอันอยู่บ่อนี่ต่างหาก
เดี๋ยวอันไหนสิอันขายให้บะเนี่ย
บ่แม่นไปเอาอยู่ปากซอยนี่เขามีร้านขายสองหม่องสามหม่องพุ่นแถวนี้
เดี๋ยว
อืม
โอ้เจ้าว่าตาของเจ้าหายเนาะ
ไม่อยากได้ป่าเขาอีก ปลาสองร้อยตายมันสิบกว่าโตนั่นแหละที่เหลือนั่นแหละแต่นกมาซุมื้อ
โอ้ย
เดี๋ยวก็ลงมา
มื้อนี้ได้แหนงได้แหนวแหนแดงงามคักจ้ะ
เหนียวแหนแดง
งานก็บ่ตั้งใจเฮ็ดเด้อแต่เฮ็ดแต่แหนปีหนึง
ปกติเฮ็ดงานหยังจ้ะ
ไผว่า